แต่ทุกคนก็ต้องลองไปหมดเพราะว่าเราเนี่ยดิ้นรนเชื่อความคิดตัวเองนะ ที่จริงเราไม่ได้เชื่อครูบาอาจารย์หรอก นะ เหมือนเราไปคำนวณว่าเฮ้ยองค์นั้นเป็นพระอรหันต์องค์นี้เป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยเรารู้ได้ยังไงล่ะ ฮะว่าองค์ไหนเป็นพระอรหันต์ ทั้งที่เราไม่เคยเป็นพระอรหันต์อะ ฮะน่าจะคนพูดเอาอะไรล่ะมาวัด ฮะ เนี่ยมันเป็นเพราะความเชื่อ คนที่พูดก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ก็เชื่อกัน นะ เห็นไหม ทุกวันนี้ทำไมชาวพุทธมันเชื่อง่ายขนาดนี้ ฮะ เนี่ยความศรัทธาเนี่ยขาดสติปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่นั่นนะมันหลงเข้าไปนะ ความเชื่อเนี่ยมันมีกำลังมากเหมือนกันนะเชื่อยังไงอ่ะเห็นไหมไปเชื่ออะไรล่ะไปเชื่อผีไปเชื่ออะไรอ่ะเป็นหมอผีเป็นอะไรไปแล้วฮะ แขวนพระกี่องค์ก็ตายเหมือนกันแหละจริงไหมไม่เห็นมันคุ้มครองเราได้เลย ถึงคราวตายไม่ต้องไปใส่อะไรมันก็นอนตายอยู่ดีอ่ะ ฮะ ไม่เห็นใครมาฆ่าเลย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอ่ะ ฮะ แล้วจะเอาอะไรมาป้องกันกรรมอ่ะ ฮะ นี่ชาวพุทธเรามันเป็นอย่างนี้ ที่พูดเนี่ยนะ ไม่ได้เสียดแทงใครนะ พูดถึงเรื่องพุทธศาสนา พูดถึงเรื่องชาวพุทธเราศาสนาพุทธเราไม่ใช่วัตถุนะศาสนาพุทธเรานี่คือคนนะ ถ้าคนไม่ศรัทธาล่ะ ถ้าคนเข้าไม่ถึงศีลถึงธรรมล่ะ ทุกวันนี้มันเป็นยังไงล่ะ มีอาจารย์ขังโน่นขังนี่เอาแล้วนะ ปลุกเสกเลขยันไปแล้วไปแล้ว นะ มีเหรอ ถ้าเราไม่ได้ทำบุญทำกุศลไว้ไม่ได้ทำอะไรไว้มันจะเกิดได้ยังไงอ่ะ ฮะไม่มีอะไรบังเอิญในโลกหรอก พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนงอมืองอเท้านะ ถ้าในพัฒนากรรมแก้ในไขตัวเองในปัจจุบันเนี่ย ภาวนาแปลว่าพัฒนานะพัฒนาความรู้ความสามารถพัฒนาสติปัญญาตัวเอง อันนี้ไปรออะไรก็ไม่รู้ไปบันดลบันดาลเอาอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นเขาไม่เรียกพุทธหรอนะ ปีหนึ่งก็จัดงานปฏิบัติธรรม 2-3 ครั้งมึงจะไหวไหมล่ะเอากูน่ะถามหน่อยสิ ฮะ สติมันจะรอกิเลสมันจะรอมึงอ่ะ ปีหนึ่งมึงจะปฏิบัติสู้มันแค่3 ครั้งอะนะ พอมาวัดก็ขอศีล มันขอกันได้หรือศีลเนี่ยถามหน่อยเอา อาราธนาศีลเนี่ย มาขอศีลเนี่ย นะที่ว่าอาราธนาเนี่ย นะ ให้ปฏิญาณตนว่าจะรักษาศีลนะไม่ใช่ไปขอศีล ศีลมันขอกันไม่ได้หรอก คือเรามาอาราธนาแบบมาตั้งสัจจะว่าจะรักษาศีลอย่างเงี้ย นะ เห็นไหม ศีลมันเป็นข้อห้ามอ่ะ จะไปขอกันได้ยังไงมันเป็นข้อห้าม กูเห็นขอกันมาตั้งแต่เป็นสาวจนหัวงอกแล้วยังไม่มีศีลกันไง นั่นมันจะมีศีลได้ไงเมื่อมันผิดผิดเชื่อผิดผิดเห็นผิดผิดอย่างนั้นอ่ะ ศีลเนี่ยหมายถึงข้อห้าม ถ้าเรามีศีล เราไม่ทำอะไรอ่ะเราไม่ได้ทำบาปมันก็มีศีลแค่นั้นแหละ ฮะ ไปอยู่บ้านเนี่ยเราก็มีศีล ไม่ต้องมาวัดหรอก บางทีคนอยู่วัดนักบวชเนี่ยยังไม่มีศีลเลย ถ้าทำชั่วน่ะ ศีลไม่ได้อยู่กับพระนะ ใครไม่ทำชั่วมันก็มีศีลนั่นแหละ จะห่มจีวรโกนหัวโล้นเนี่ย ฮะ ทำชั่วอยู่มันจะมีศีลได้ยังไง ฮะเบียดเบียนตนเบียดเบียนคนอื่นอยู่เนี่ยฮะ หลอกลวงเขากินอยู่เนี่ย มันต้องรู้จักศีลนะชาวพุทธเราอ่ะ ฮะ เอะอะก็ขอศีลขอศีลนะเพราะนั้นศีลเนี่ยมันเป็นเรื่องของปกติที่เราไม่ทำชั่วมันก็มีศีลแค่นี้ จะอยู่ตรงไหนก็ตามศีลก็เกิดขึ้นขณะนั้นแหละ